ถามต่อมาเขาถามว่า หากผมอยากได้ผลตอบแทนเฉลี่ย 30% จะต้องศึกษาด้านไหน มากน้อยแค่ไหนครับ
ตอบยากจังเลยอ่ะ แน่นอนว่า 30% ต่อปีเนี่ยนะครับ ก็มีแนวทางการลงทุนสองแบบหลักๆสองแบบหลักๆนะครับ หนึ่งก็คือเก็งกำไร เก็งกำไรแน่นอนว่าความเสี่ยงก็จะสูงกว่าใช่ไหมครับนะ
อืม
เพราะว่าการเติบโตของธุรกิจในประเทศไทยอ่ะเบิร์ตมันก็ต้องยอมรับว่า ก็ เติบโตสูงๆก็ไม่ได้เยอะมากนัก
อืม
ใช่ไหมครับ สองเนี่ยก็คือต้องทำการบ้านหนักๆศึกษาเหรอพี่ว่าประเด็นอาจจะเรื่องศึกษาเนี่ยพี่คิดว่ามันก็มีพื้นฐานเดียวกันหมดนะครับก็3
อืม
skill เหมือนเดิมอ่ะเบิร์ตนะ ประเมินคุณภาพธุรกิจให้ได้มี skill อะไรบ้างล่ะก็เหมือนกับคุณเรียน MBA อ่ะ นะคุณก็ต้องเข้าใจอ่ะเหมือนที่ผู้บริหารเข้าใจอ่ะในการบริหารธุรกิจอ่ะนะคุณก็ต้องรู้จักการบริหารธุรกิจทั้งหมดอ่ะนะครับว่าคุณภาพธุรกิจจะเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องเหมือนกับเราก็ต้อง เรียนรู้เหมือน MBA อ่ะเหมือนการบริหารธุรกิจอ่ะเหมือนการ ทำธุรกิจได้เองทั้งหมดอ่ะประมาณนี้นะครับคุณก็สามารถวิเคราะห์ธุรกิจได้ดีนะครับ
อืม
สองก็คืองบการเงินเมื่อกี้บอกแล้วใช่ไหมสามก็คือ valuation จะบอกว่าพื้นฐานหลักการความรู้มีแค่นี้ มีแค่นี้ มีจริงๆอ่ะที่ทำให้คุณได้ผลตอบแทน 30% ต่อปีไม่ใช่ความรู้นะ ความรู้เป็นเพียงบันไดขั้นแรกเป็นเพียงเรื่องพื้นฐานเท่านั้น
เออ
ซึ่งพี่บอกว่าณวันนี้ณตอนนี้คนในตลาดหุ้นเนี่ยมีความรู้ ข้อที่หนึ่งเนี่ยสามอย่างเนี้ยเยอะมาก
อืม
แต่คนส่วนใหญ่ก็ยังขาดทุน
อืม
แปลว่าอะไรมันแปลว่าความรู้เนี่ยมัน แค่บันไดขั้นแรกไม่พอ
อืม
สิ่งที่สองต่างหากที่หนักกว่าเยอะคือการทำงานหนัก ก็คือ
อืม
ถ้าเราจะเห็นเนี่ยนักลงทุนเก่งๆ ที่ได้ผลตอบแทนสูงๆ ทำงานโคตรหนักหนักหนักแปลว่าอะไรทำอะไรบ้าง ยกอย่างเนื้องานนะยกอย่างเนื้องานนะครับหนึ่ง อ่าน annual report
อืม
นี่เหมือนบัฟเฟตที่บัฟเฟตบอกเลยนะก็คือ อ่านบัฟเฟตเอ้ย อ่าน annual report เยอะๆ annual report คืออะไร
อืม
annual report เนี่ยก็คือรายงานประจำปีของบริษัทแต่ละบริษัทในตลาดหุ้นมีทุกบริษัท นะครับ
อืม
เขาจะบ่งบอกว่าเอ้ยเนี่ย ธุรกิจเขาทำอะไร ลูกค้าเป็นใครช่องทางการขายเป็นยังไงสินค้าคืออะไรสัดส่วนรายได้เป็นยังไงนะความเสี่ยงเป็นยังไงบ้างนะอ่านเยอะๆนะครับในตลาดหุ้นเนี่ยมี800บริษัทใช่ไหมครับอย่างน้อยนะพี่คิดว่านะพูดถึงเนื้องานเลยนะพูดถึงเนื้องานเลยนะครับ
อืม
อย่างน้อยเนี่ยเราควรอ่าน annual report เนี่ยไม่น้อยกว่า ถ้า 30% ต่อปีขึ้นไปนะ พี่คิดว่าไม่ควรน้อยกว่า400บริษัท
อืม อืม
นะก็คือครึ่งหนึ่งนะนี่พูดถึงเนื้องานนะอันนี้คือพูดให้ตรงโจทย์เลยนะว่าคุณตั้งเป้า
ครับ
30% ต่อปีนะก็ไม่ควรน้อยกว่า400บริษัทนะครับ
อืม
2ฟัง Opp Day
เพราะพี่ก็เคยตั้งมาแล้ว
ใช่
<chuckles>
ถูกต้องนะครับ
เออ
2ก็คือฟัง Opp Day นะซึ่งฟัง
อาครับ
Opp Day เนี่ยจะมีประมาณนะครับไตรมาสละ300กว่าบริษัท ไตรมาสมีทุกไตรมาสไตรมาสละครั้ง1ปีก็4ครั้ง1ครั้งเนี่ยก็มีบริษัทที่มาOpp
อืม
Day เนี่ยประมาณสัก300กว่าบริษัทประมาณนี้แล้วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม
ก็ควรฟังทุกบริษัท
อืม
นะครับ บริษัทหนึ่งก็ใช้เวลา45นาที ลองคิดเอาแล้วกันว่างานหนักขนาดไหน ไตรมาสละครั้งก็คือกี่เดือนวะ3เดือนครั้ง
อืม
แต่ใน3เดือนนี้จะมี Opp Day ในประมาณ2เดือน มี Opp Day ในประมาณ2เดือน ใน2 เดือนนี้ประมาณ300กว่าบริษัทบริษัทละ45นาที
อืม
บริษัท45นาที300กว่าบริษัทก็ต้องมีเกือบๆ300ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
อืม
ใน2เดือนนี้นะครับ ตัวที่3คือ Company Visit นะครับ
อืม
Company Visit เนี่ยนะครับคนเก่งๆเนี่ยเท่าที่ผมพอทราบนะ เขา Company Visit กันหรือเยี่ยมชมกิจการเนี่ยนะครับ แทบทุกวัน บางวันก็เช้าเช้าบ่าย
<laughs> ไม่ได้ expect คำตอบนี้เลย
ประมาณ
<chuckles>
อ้าวเหรอคาดหวังว่าอะไร
นึกว่าจะสัปดาห์ละ3อะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
อ๋อแทบทุกวันครับ
เออ
บางคนก็เช้าบ่าย
เช้าบ่ายอีกต่างหาก <chuckles>
เช้าบ่ายอย่างน้อยเนี่ย1ปีนะครับ1ปีนะ1ปีเนี่ยเขา Company Visit กันเนี่ยประมาณ200 บริษัท
500 บริษัท
ประมาณ200บริษัท
อ้าว200เออมีหยุดเสาร์อาทิตย์อยู่บ้าง
ขึ้นไป
<chuckles> อืม
ประมาณนี้
แล้วงานต่อมาก็คือเอาเก็บไปฝันด้วยนะครับ <chuckles> ก็นั่งคำนวณในฝัน <chuckles>
ใช่
เออ
คืออยากจะบอกอะว่า บนเส้นทางการลงทุนมันไม่มีความบังเอิญอะเบิร์ต ไม่มีอะ
อืม
ไม่มี มันมีแต่คนทำงานหนัก คือ <clears throat> เบิร์ตเชื่อไหมวันแรกอะที่พี่ลงทุนแล้ว success ช่วงแรกๆนะที่มันผลตอบแทนดีๆอะช่วงแรกๆอะ สิ่งที่พี่คิดคืออะไรรู้เปล่า พี่คิดว่า กูอาจจะไม่เก่งที่สุด
อืม
แต่กูมั่นใจ ว่ากูขยันกว่าคนอื่น นี่ เนี่ยคือสิ่งที่คิดวันแรกแล้วก็
อืม
success
อืม
แต่วันเนี้ย เปิดหูเปิดตามากขึ้น เปิดหูเปิดตามากขึ้นเจอคนมากขึ้นวันนี้เพิ่งค้นพบว่าไอ้สิ่งที่เราเคยคิดเมื่อ15ปีที่แล้วอะว่าเราขยันกว่าคนอื่นน่ะเราเข้าใจผิด
<chuckles> ทั้งๆที่เราแบบ เราก็ขยันกว่า
เราก็ขยันมากแล้วอะไร
99% ของคนแล้วอะ
เออใช่ ช่วงแรกๆอะเบิร์ตพี่ทำงานเกี่ยวกับหุ้นเนี่ยวันหนึ่งอะ14ชั่วโมง
<chuckles> เออ
14 ชั่วโมงต่อวันนะ วันหนึ่งมี 24 ชั่วโมงอะ 14 คืออยู่กับเรื่องหุ้นอย่างเดียวนะ กินข้าวหน้าคอมอะไรอย่างเงี้ย กินข้าวไปอ่านงบไปอะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยไปไหนเลยอะ
อืมแต่พี่ก็คือสนุก
ขยันสุดๆสนุกสนุกมีความสุข แต่ว่าอย่างที่บอกว่า
อืม
14 ชั่วโมงต่อวัน <clears throat> ณวันนี้ที่เราเห็นคนอื่นแล้วก็พี่ company visit เยอะมาก company visit เนี่ยก็ของพี่นะของพี่เองนะ เมื่อก่อนนะสัก50 บริษัทต่อปี
อืม <chuckles>
100 บริษัทต่อปี ประมาณนี้ประมาณนี้อยู่ในเกรดประมาณนี้ วันนี้เห็นนักลงทุนคนอื่น <clears throat> นะคนอื่นนะยกอย่างชื่อก็ได้นะพี่มี่อย่างเงี้ย <chuckles> นะนี่เป็นเรื่องที่ดีไงยกตัวอย่างได้นะครับ
อ๋อ เออ อ๋อเหรอพี่มี่นี่คือสถิติพี่มี่เหรอเนี่ย
พี่มี่เนี่ย พี่มี่
คือเรียกว่าแทนที่จะขับรถไปทำงานเหมือนคนทำงานออฟฟิศนี่ก็คือขับไป
เออ
Company Visit ทุกวันอย่างเงี้ยเหรอ
ไป company visit ใช่ มากกว่า200บริษัทต่อปี
<chuckles> อืมที่มาของแบบวิกิพีเดีย <chuckles> ตลาดหุ้นไทย
Wikipedia
<chuckles>
ที่เห็นภาพไหมว่า มันทุกอย่างมันไม่ใช่ความบังเอิญอะเบิร์ต
อืม
คนที่ success แต่ละคนเนี่ยนี่ยังไม่พูดอีกหลายชื่อนะ ไม่พูดอีกหลายชื่อนะเบิร์ต
อืม
<clears throat> มีอย่างหนึ่งคือมันพูดไม่ได้นะมีกิจกรรมอย่างหนึ่งแล้วกันขออนุญาตไม่พูดเดี๋ยวมันมีปัญหาบางอย่าง มีกิจกรรมอย่างหนึ่งอ่ะพี่จะทำทุกเดือน
อืม
เนื้องานนี่แหละมันเนื้อหนึ่งในเนื้องานเป็นหนึ่งในเนื้องานนะแต่พี่ทำเดือนละครั้ง
อืม อืม
แต่พี่ท่านนั้นน่ะ ทำสัปดาห์ละครั้ง
อืม
เห็นไหมเข้าใจที่พี่พูดยังเมื่อกี้ว่าเมื่อก่อนเราคิดว่าเราขยันแล้วอะ
อืม
เราเข้าใจผิดอะเบิร์ต คนที่เขาประสบความสำเร็จมากกว่าเราเนี่ยเออว่ะมันสมควรอะเขาขยันกว่าเราเยอะอะ
อืม
แล้วพอร์ตแต่ละคนนี่แบบหลักพันหลักหมื่นเลย
อืม อืมอืม
นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกเพื่อนๆเหมือนกันว่า อยากให้เราดูที่เนื้องานอะปัญหาของนักลงทุนบางทีเราไปโฟกัสที่ผลลัพธ์
อืม
เออ แต่เราไม่ได้ดูว่าเนื้องานของเขาเขาทำอะไรอะไรเงี้ย คือถ้าเห็นเนื้องานเราจะรู้เลยว่าเราจะไม่สงสัยเลยอะเบิร์ตเราจะไม่สงสัยเลยตอนที่เราเห็นผลลัพธ์เขาอะเบิร์ตเรารู้สึกว่ามันเป็น
อืม
miracle อะ มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์อะ
อืม
มันเป็น miracle อะ
อืม
แต่พอเห็นเนื้องานแล้วเราจะเข้าใจเลยอะเบิร์ตว่าไม่ใช่อะ มันไม่ใช่ miracle อะเออมันเป็น
อืม
norm <laughs> มันเป็น norm ของคนที่เออ ทำงานขนาดเนี้ย ไม่แปลกใจเลยอะ
อืม ผมเคยฟังคลิปหนึ่งอาจารย์เฉลิมชัยอะ แบบพิธีกรเขาถามว่านี่อาจารย์ ทำวัดร่องขุ่นชาวต่างชาติมาเยี่ยมเยอะแยะเลยประสบความสำเร็จมากอาจารย์ดีใจไหม อาจารย์ตอบ คนโง่อย่างมึงสิดีใจ <laughs> ตอบพิธีกร บอกกูทำของดีกูก็ต้องรู้อยู่แล้วมันต้องแห่กันมาดูทั้งโลกเออมันเหมือนขี้โม้นะแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆใช่ป่ะคือคนแบบ
ใช่
ที่เขาแบบ ประสบความสำเร็จมากๆก็คือแบบเขารู้ว่าเขาทำจน มันควรจะได้อะเป็นเรื่องปกติอะ
ใช่เป็นเรื่องปกติเป็น norm เลย
อืม
มันเหมือนกับว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องได้อะ ใช้คำนี้เลย
อืม
เออ ทำงานหนักขนาดนั้นน่ะหนักจริงๆอะหนักจน ไม่แปลกใจเลยอะเบิร์ตพูดจริง ไม่แปลกใจเลยทำไมพี่มี่ถึงเป็นวิกิพีเดียอย่างที่เราเห็นกันใช่เปล่า ไม่แปลกใจเลยเบิร์ตไม่แปลกใจ
<chuckles> อืม
ขยันโคตรๆ
อืม คือ ChatGPT ยังสู้ไม่ได้อะ <chuckles> <chuckles> ยังต้องแบบ เออ อ่ะ